ตอนที่ 5 การเอาชนะคำกล่าวร้ายของนางจิญจมานวิกา หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะความรุนแรงและจิตใจที่มืดบอดได้แล้ว ครั้งนี้พระองค์ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ละเอียดอ่อนกว่า นั่นคือการถูกใส่ร้ายและทำลายชื่อเสียง เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเดียรถี นักบวชนอกศาสนาที่มีความอิจฉาริษยาในความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ได้วางแผนให้หญิงสาวชื่อ นางจิญจมานวิกา แกล้งทำเป็นตั้งครรภ์และไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้า นางใช้ไม้กลมๆผูกติดไว้ที่ท้องและคลุมด้วยผ้าให้ดูเหมือนท้องจริงๆ ในระหว่างที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมแก่พุทธบริษัทจำนวนมาก นางจิญจมานวิกาก็เดินตรงเข้ามาแล้วกล่าวหาพระพุทธเจ้าอย่างหยาบคายว่า เหตุใดท่านจึงไม่ใส่ใจลูกในท้องของข้า หวังจะทำให้พระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่พระพุทธเจ้าทรงนิ่งสงบไม่ได้ตรัสตอบโต้ใดๆ และด้วยอำนาจแห่งสัจจะบารมีของพระองค์ ทันใดนั้น หนูตัวหนึ่งก็วิ่งออกมากัดเชือกที่ผูกไม้ไว้ ทำให้ไม้ที่นางจิญจมานวิกาใช้ทำเป็นท้องปลอมตกลงมาต่อหน้าฝูงชน ความจริงจึงปรากฏขึ้น ฝูงชนที่เคยเชื่อในคำกล่าวหาของนาง ก็ตะลึงงัน และเข้าใจในความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า ส่วนนางจิญจมานวิกาเองก็อับอายขายหน้าอย่างที่สุด และหนีไปไม่ทันไร ก็ถูกธรณีสูบลงไปในที่สุด ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากการโต้เถียงหรือการใช้กำลัง แต่เกิดจากความสงบและการยืนหยัดในความจริง ที่แสดงให้เห็นว่า แม้คำโกหกจะถูกสร้างขึ้นมาอย่างแนบเนียนเพียงใด ก็ไม่อาจอยู่ได้นาน และความจริงจะเปิดเผยตัวเองในที่สุด ตอนต่อไปเราจะไปพบกับการเผชิญหน้ากับนักโต้วาทะผู้เย่อหยิ่งและหัวแข็งที่สุด นั่นคือสัจจกานิครนครับ